ในส่วนของ investment นะคะที่เราประเมินการกรอบงบประมาณการลงทุนใน สาม ปีนี้นะคะก็จะแบ่งเป็นหลาย ๆ ส่วนดังนี้นะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของเกี่ยวกับ infrastructure นะคะปัจจุบันเรามีการพัฒนาทำตัวสตูดิโอใหม่นะคะเพื่อรองรับการผลิตที่มีคุณภาพยิ่งขึ้นนะคะรวมทั้งเรามีที่ดินอยู่นะคะอาจจะมีการปรับปรุงแล้วก็ขยายพื้นที่ในการรองรับการทำงานของบริษัทนะคะในส่วนที่สองก็คือคอนเทนต์นะคะซึ่งเราใช้งบประมาณอยู่ร่วมๆหกร้อยล้านในสามปีนี้นะคะเพราะว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยมีทั้งทุกส่วนตั้งแต่ตั้งแต่ print ดิจิตอลไปถึงตัวทีวีนะคะโดยมีทั้งการร่วมมือทำ local content และการซื้อลิขสิทธิ์ที่เป็นลักษณะ international rights เข้ามานะคะในส่วนถัดมาที่เราให้ความสำคัญก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะคะคือการลงทุนในส่วนของ เอ ไอ แล้วก็ตัว เอ็ม แอล Machine Learning นะคะซึ่งก็เป็นการพัฒนาอาจจะเห็นว่าตัวเทคโนโลยีเนี่ยเราอาศัยใช้อยู่ทั้งตัว Media and Event นะคะในส่วนของ Commerce Amarin Book Center แล้วก็แม้กระทั่งในตัว ที วี เองนะคะเรามีแอปพลิเคชันอยู่ในเครือหลายตัวเพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญในเรื่องของการลงทุนเรื่องเทคโนโลยีที่จะพัฒนาให้มีความประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะในส่วนของโรงพิมพ์ก็เราวางงบประมาณในการที่จะขยายธุรกิจโดยเฉพาะในส่วน packaging เนี่ยนะคะเพิ่มเติมเนี่ยอยู่ประมาณสองร้อยล้านนะคะแล้วก็ในส่วนที่สำคัญก็คือเรามองหา new opportunities นะคะเรามีการศึกษาแล้วก็แสวงหาความร่วมมือกับ partner อยู่อย่างหลากหลายในเวลานี้นะคะซึ่งอาจจะมีโอกาสได้นำเรียนผู้ถือหุ้นในโอกาสต่อๆไปแต่จะเรียนให้ทราบว่าในปัจจุบันเรามีการ explore นะคะในหลากหลายธุรกิจทั้งการต่อยอดในเชิงของ Omni Media Omni Channel ของเรารวมไปถึงธุรกิจใหม่ๆนะคะที่จะเป็นการสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับเครือ Amarin ด้วยนะคะอันนี้ก็ให้ผู้ถือหุ้นได้มองเห็นภาพโอกาสในการลงทุนของในกลุ่ม Amarin นะคะต่อไปนอกจากนั้นนะคะในนอกจากส่วนที่เราดำเนินกิจการต่างๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำควบคู่มาตลอด สี่สิบ กว่าปีนะคะตามมอตโต้นะคะเราทำงานเพื่อความสุขและความรุ่งโรจน์ของสังคมเนี่ยเราให้ความสำคัญใส่ใจทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคมและการกำกับกิจการที่ดีนะคะนั้นรวมทั้งการที่ทางตลาดเองก็มีการสนับสนุนเรื่อง อี เอส จี มากยิ่งขึ้นนะคะในปีต่อจากนี้เราก็มีโปรแกรมอีกหลากหลายเพื่อจะตอบโจทย์ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็การกำกับกิจการนะคะในปีนี้เรามีการทำเรื่อง Solar Rooftop นะคะในสามไซต์นะคะของบริษัทคือทั้งที่โรงพิมพ์นะคะสำนักพิมพ์แล้วก็ที่ Amarin Book Center นะคะซึ่งน่าจะสามารถใช้งานได้ตั้งแต่กลางปีนี้เป็นต้นไปก็จะช่วยเรา ลดค่าพลังงานแล้วก็ช่วยสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเรามีโปรเจกต์เรื่อง Less Project นะคะก็เป็นการ ดูบริหารเรื่องการต้นทุนแล้วก็การใช้พลังงานต่างๆนะคะเรามีโครงการ Amarin อาสานะคะซึ่ง ต่อเราคงจะมีโอกาสได้แถลงข่าวเรื่องนี้ต่อไปก็จะเน้นเป็นเรื่องของ ซี เอส อาร์ นะคะ หลากหลายโปรแกรมที่เราจะมีส่วนช่วย สนับสนุนสังคมนะคะให้เกิดการพัฒนานะคะ Amarin แคร์จะเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับพนักงานโดยตรงเรามีเรามีโปรแกรมหลายๆอย่างนะคะที่เราให้การดูแลแล้วก็สนับสนุนให้พนักงานของเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะแล้วก็เติบโตไปพร้อมกับองค์กรแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีการประกวดเรามีการจัดประกวดกันมาต่อเนื่องหลายปีในโปรเจกต์ Amarin Innovation นะคะให้พนักงานได้ส่งผลงานเข้าประกวดเป็นการส่งเสริมให้พนักงานคิดอะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นการต่อยอดธุรกิจของกลุ่ม Amarin ด้วยนะคะ